บ่ทันออกนะเนี่ย สิขึ้นไปหาเทิงภูแห้งๆ
สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Oulongxan อยากกินซุบผักกูดง่อง พาชวนแม่มาเก็บ
สาวดาปลูกอันนั้นเสื้อเด้หั่นน่ะ บวบเด้หั่นน่ะ
แม่น เซาเฮ็ดสวนมื้อนั้นเฮามา พากันมาเก็บผักกูดง่องอยู่สวน อยู่สวนอันหมากไม้ทุกคน มันบ่มีน้ำ มะม่วงปีนี้มันหากะออกดอก แม่จับอันนี้ก่อนดู จับกล้องมื้อนึง ทุกคน น้องอู่สิพาทุกคนมาเบิ่งอันนี้ แม่ อันนี้มันกินได้ตัวแม่
ตากบ เบอส้มกบ
แซ่บๆ ก็
ไปเสิร์ฟเกลือ
เออ เสิร์ฟเกลือแป้งนัวบักเผ็ด
ซีมมึงดู ส้มบ่ เออ บัดเมือเฮาเด็ดเอา เด็ดเอาแม่
มาก่อน
เออ มาก่อนเนาะ มันสิแห้วเนาะ
มันกินได้แล้วทุกคนเด้อ อันนี้เขาเอิ้นเบอส้มกบ
มะม่วงนี่มันออกดอกตั้งแต่มะม่วงอันสามฤดู มะม่วงอัน
นี่มาเบิ่งผัก อันนี้ก็กินได้คือกันนี่นะ สาวดาเก็บได้นี่ อันนี้เขาเอิ้นผักจักจั่นเด้อทุกคนเด้อ เอาเบิ่งใกล้ๆ แม่ เพิ่นเธอเบิ่ง ผักชนิดนี้กินได้เด้อ เขาเอิ้นผักจักจั่น ผักชนิดนี้นะ ค่อยๆ เก็บ เก็บไปซุบเสิร์ฟผักอันกูดง่อง ตัวย้อยบ่ได้มานำเด้อ ตัวย้อยเฮ็ดเวียกอยู่เฮือน เออ ตัวย้อยอยู่เฮือนท่า เพราะว่าอันเพิ่นหาขุดนั่นแล้ว สิเฮอมานำอีตนเมื่อย ไป เอามาในสวนก่อน โอ้ ปีนี้ฝนยังบ่ลงหลาย คันฝนลงหลายนี่ มาเก็บผักกูดง่องอยู่นี่ก็พอกินนะแม่เนาะ ไป มาเดี๋ยวเฮาจับเอง
เออ แม่น แม่น อันนั้นน่ะ มันยังบ่ทันออกมา นี่เห็นบ่ เห็นบ่ กบเก่าแม่ ลูกสิขึ้นภู ลูกก็ขึ้นเมื่อยล้า เห็นบ่นี่ นี่มันบ่ทันออกอยู่ไหนนี่ อันนี้ขนาดมันเป็นดินเพียงได้นี่ ซุ่มได้นี่ มันยังบ่ออก
เนาะ มันยังฝนบ่ถึกหลาย ฝนยังบ่ออกหลาย แม่นมักมี่ เบิ่งเด้อว่ามักมี่นี่
เออ มันมาแม่งที่ทางนี่ นี่มันขวบออกอีกทีนี่ ผักกูดง่องหลาย หยังแม่เสียผักกูดง่องหมดเลยนี่นะ แม่จะว่าภูมันบ่ต้องขึ้น บ่ทันออก เบิ่งตัวอย่างก็ดีเลย
มันยังบ่มีเนาะ เมื่อวานนั้นน้องอู้ก็มาตัดมะกล้วยนี่ มาตัดมะกล้วย เมื่อคืนนี้ทอดมะกล้วยกินคือว่าแซ่บแซ่บ
พ่อมาก็พ่อก็กิน
แม่นล่ะ มื้อแลงบ่ได้คั่วอีกบ่
แม่ก็ไปที่งาย่างที่เพิ่นเฮ็ดนี่แหละ
เออ มาสิได้อันนั้นอีก อัน สิได้ไปอัน เอาทอดมะกล้วยกินดีว่ามื้อแลง นี่ๆ ทุกคน มันสิเป็นแนวนี้ โอ้ คันมันหลายแล้วมันบ่คักๆ นี่นะ เก็บนี่นะแม่เนาะ
เออ อันนี้แม่นอันซุ่มผักกูดหมดเลยนี่
แม่นแล้วบ่ คันฮอดยามมันออกนี่แล้วแม่น บ่เฮอว่านะ เก็บผักกูดง่องนี่นะ
ไปเก็บผักอันหืนผักอันเดียวเก็บไป
นี่แม่ เบอร์มันก็เก็บ
ลองออก
ซั่วสิได้กิน แต่คันถ้าว่ามันมีหลายนี่ก็ โอ้ เก็บบึดเดียวเลยเนาะ
แม่น มันแซ่บเลยนี่นะ
เออ แซ่บแซ่บแท้เด้อล่ะ
ຄັນໄປພູກໍໄປກໍຄິດຫວັງຊື່ໆ ໄປຂຶ້ນພູເມື່ອຍຊື່
ໆເນາະ. ນີ້ແມ່ ແມ່ນໝົດແມ່.
ເອີ ນີ້ ຕອນນີ້ມັນໂຮມປ່າກ້ວຍເດ້.
ແຕ່ກີ້ມັນຫຼາຍ ເຮົາໄປເກັບເທິງພູຈົນຕັ້ງກ້ອງຖິ້ມໄວ້ແລ້ວເປັນເກັບນະແມ່ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຍອດງາມຂະໜາດ.
ແມ່ນ ຕຸ້ຍໆແບບນີ້ນີ້ ຄັນຍາມມັນອຶດແລ້ວຕ້ອງໄດ້ເອົາເບີ.
ຄັກແທ້ແມ່ນມອງແນວນີ້ແຫຼະ ເອົາແນວນີ້ແຫຼະເດ້.
ປີກາຍເນາະ ກິນແທ້ກິນວ່າເນາະ.
ປີນີ້ກໍກິນນະ ຄະແນນມັນອອກມັນເກັບ.
ປີກາຍນີ້ກັບໂຕ້ຍພາກັນຂຶ້ນເທິງພູໄປແບກຢາງຊ່ວຍແມ່. ປີກາຍເຮົາຍັງປູກຢູ່ບໍ່ວະຢາງ?
ປູກແລ້ວ ແມ່ກາເບຍຈະວ່າ 700.
ເນາະ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ແມ່ນະທຸກຄົນນີ້ ເຫັນບໍ່? ມັນຊິເປັນແນວນີ້.
ຕຸ້ຍຂະໜາດ.
ນີ້ ແມ່
ຕຸ້ຍຂະໜາດ. ຄັນມັນອອກແນວນີ້ແມ່.
ຄ່ອຍໆເກັບໄປເທື່ອເລັກເທື່ອນ້ອຍ ອັນນີ້ນະ ເກັບຜັກອັນນີ້ນະ ຕ້ອງໃຈເຢັນໆເດີ ເກັບຜັກອັນນີ້ນະ ຕ້ອງໃຈເຢັນໆ. ເອີ ເລີ່ມອອກແລ້ວ.
ເລີ່ມອອກແລ້ວ.
ຝົນຕົກມາອີກຈັກສອງຫາພຸ້ນນະແມ່ ທາງພຸ້ນ.
ນີ້ມັນຄວາມຢູ່ຂີ້ດິນນີ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ນີ້ມັນຄວາມແມ່ນ ເຫັນບໍ່ພຸ້ນນະ?
ເອີ.
ຍອດເຍີແທ້ເວີຍ.
ມາຜູ້ດຽວກໍບໍ່ກ້າມາ ເທີແມ່ມາຄູ່. ຮະ? ມີຫຼາຍເລີຍແຫຼະ. <laughs> ແມ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ຍອມ ແມ່ວ່າ. ພໍ່ສົດກໍມັກ ມັກກໍ ມື້ນັ້ນຖາມພໍ່ສົດວ່າ ອັນຊຸບຜັກນີ້ ອີພໍ່ມັກຜັກອັນໃດທີ່ສຸດ? ໂຕໂຍ້ຍມັກຜັກແວ່ນທີ່ສຸດ. ເຮົາວ່າເຮົາມັກຜັກກູດງ່ອງ ພໍ່ສົດກໍວ່າ ເອີ ພໍ່ກໍມັກຜັກກູດງ່ອງພຸ້ນນະ. ມັນຍັງບໍ່ຫຼາຍພໍ ມັນຫຼາຍກ່ອນແລ້ວຈັ່ງຄ່ອຍຊິເກັບໄປຝາກ. ອັນນີ້ມັນຍັງບໍ່ທັນຫຼາຍ. ໂອ້ ມັນກຳລັງປົ່ງຂຶ້ນມາເຕັມເລີຍນະ. ແມ່ນ ຈຸກູຈຸໂກຢູ່. ອັນນີ້ແມ່ນສວນນ້ອງອູ່ທຸກຄົນ. ໂອ້ ເຢັນນະແມ່ເນາະ. ເຢັນເຢັນ.
ມັນຊິເລີ່ມມາກອດຕົ້ນຢາງ.
ມື້ແລງບໍ່ໄດ້ທອດໝາກກ້ວຍໄວ້ກິນອີກເລີຍ.
ດຽວມັນກໍຂຶ້ນອີກເນາະ ຕັດອັນນີ້ແລ້ວກໍໄດ້.
ຊິເລີຍຕົ້ນຢາງນີ້ ມັນອອກນະ ວັນນີ້ແມ່ຊິໄດ້ໄປຊອມແລ້ວ ເຮີ້ ມັນຢູ່ອີກຊິ ປີໜ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ແປງມັນເນື້ອແລ້ວນີ້ ມັນຢູ່ປົກກະຕິ.
ເຮົາວ່າຂຶ້ນໄປອີກແມ່ຕ້ອງໄດ້ໜໍ່ໄດ້ຜັກອີກ ຄັນເຮົາໄປ. ເຢັນຂະໜາດນີ້.
ແມ່ມາແລ້ວແມ່ຕັດໃຫ້ມັນ ເຫັນບໍ່? ແມ່ຕັດໃຫ້ມັນ.
ເຢັນຂະໜາດ.
ໂອ້ ກ້ວຍນີ້ກໍດອກ ແມ່ນກ້ວຍ ເອີ ແມ່ ດອກມັນແມ່ນ
ມັນດອກໝົດນະແມ່ ມັນຖືກຝົນລະແມ່ ຊ່ວງແລ້ວນີ້ມັນບໍ່ເປັນ.
ສາມລະດູນີ້ ອັນມ່ວງ ອັນນີ້ມ່ວງ. ໂອ້ ນາຖາມ ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນຕົ້ນອັນນັ້ນກໍ
ບໍ່ແມ່ນຕົ້ນໝາກຈອງຫັ້ນບໍ່?
ບໍ່ ລູກລົງເຟສເບິ່ງດູ ຜູ້ໃດອັນຮູ້ເພິ່ນບອກ.
ເຮົາກໍວ່າບໍ່ແມ່ນ.
ຕົ້ນໝາກຈອງຫັ້ນ.
ມັນເປັນຕົ້ນຄືຕົ້ນແນວດຽວຮູ້ເນາະ ຈະວ່າຂຶ້ນໄດ້ເນາະ.
ເບີມັນຫັ້ນຄ້າຍຄືເບີອັນນັ້ນນະ ເອີຍ ລ້ຽງວ່ານະ.
ແມ່ເບິ່ງໝໍ້ນ້ອຍເອົາບໍ່ແມ່?
ບໍ່ພໍກິນ ມັນອ່ອນໂພດ ມັນບໍ່ອັນນັ້ນ ມັນບໍ່ເປັນແກ່ນເລີຍ.
ເຮົາວ່າໄປຫາແມ່ໜໍ່ຊຸດໜ້າ ຊິຂຸດເສື້ອເບົາໄວ້ຝາກແມ່ໜໍ່ ເພາະວ່າເພິ່ນຢາກໄດ້.
ຕົ້ນໝາກຈອງຫັ້ນເພິ່ນວ່າມັນຄືຈະຄ້າຍຄືເບີອັນ
ເຮົາກໍວ່າບໍ່ແມ່ນ ຄືແມ່ເກດຊິຫວາ?
ຫັ້ນນະ. ຖ້າເບີມັນຄ້າຍຄືເບີແມ່ເກດສະໜາຫັ້ນນະ.
ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນບໍ່ມີງ່າອອກມາເຊື່ອໄດ້ຂຶ້ນໄດ້ເລີຍເດ.
ຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນຕົ້ນອັນເດີຫວາ.
ຈັກອີພໍ່ເອົາເດີມາປູກນີ້.
ເພາະວ່າເພິ່ນຊື້ໄດ້ເພິ່ນຕາດຽວນັ້ນ ແຕ່ວ່າປະມັນໄປ ເທື່ອມັນແມ່ນຕົ້ນອັນເດີ ອັນນັ້ນກໍດີ.
ດຽວເກັບຜັກກ່ອນ ຈັກຊິໄດ້ຫຼາຍໄດ້ໜ້ອຍຮູ້ນີ້. ໂອ້ ເກັບຜັກຈົນຊິເມື່ອຍ. ເອົາໝໍ້ນ້ອຍກ່ອນ.
ເບີແກ່ໄດ້.
ເມື່ອກີ້ນີ້ພັດບໍ່ເອົາ ເມື່ອກີ້ນີ້.
ກັບໄປເອີຍ ມັນກໍຢູ່ຫັ້ນໜຶ່ງ. ແຕກນ້ຳລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຮົາຈະຄ່ອຍຄັ້ນ.
ແມ່ສຸກບໍ່ເຮັດກິນຄືເຮົາກໍ ຊິເຮັດແບບຄັ້ນໃຫ້ມັນເປັນຕອນລະ ລະປົ່ນປາລະເອົາໄປຕັດໃສ່ປົ່ນປາເຮັດຊີ້ນະ.
ເຮັດເລີຍເດີ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ລອງເຮັດແບບສູດແມ່ສຸກກິນເນາະ. ສູດໃຜສູດມັນ.
ນີ້ປາຢູ່ຫັ້ນ ຕົ້ມປາກໍເອົາມາຊ້ອມ. ແລ້ວເຮັດປົ່ນແຊບໆລະ ຈັ່ງເອົາລົງ.
ລອງເບິ່ງເນາະ. ນັ້ນລະ.
ເອົາໃບຕອງຫໍ່.
ລະວັງເດີ ຟັນມາອັນນັ້ນນະ. ເຄືອມັນຢູ່ໃສແມ່?
ເດ້ ຕີນແມ່ຫັ້ນ.
ເອີ ນີ້ກິນໄດ້ເດີນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ເຄືອມັນນີ້ນະ. ນີ້ກິນໄດ້ເດີ.
ອັນນີ້ແມ່ໝັ້ນໃຈຢູ່ ມັນເຄືອແກ່ ເບີມັນແກ່ລະມັນຄັ້ນເປັນດີ ເຮົາເຮັດແຕ່ລະເທື່ອວ່າມັນບໍ່ແກ່ນ ມັນບໍ່ນັ້ນ.
ເນາະ. ບໍ່ແມ່ນມັນບໍ່ແກ່ນ ມັນຕ້ອງໃຊ້ເວລາ.
ເບີອ່ອນ. ເອົ້າ.
ຟ້າເລີ່ມຮ້ອງ ຝົນຊິຕົກແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເອົາ ມັນເອົາຫຼາຍ ມັນຄ່ອຍ ໝົດບໍ່?
ໝົດລະ ໄປ. ພໍຄັນຢູ່ບໍ່ແມ່ນຊັ້ນນີ້?
ໂອ້ ໄປເອົາຕົ້ນອັນເຮົາເຫັນຫັ້ນອີກ.
ອາກາດເລີ່ມເອົ້າເນາະ ຝົນຊິຕົກ. ຝົນຈະຕົກ ຟ້າຍັງສົ່ງຂ່າວ.
ໂອ້ ຕົກແລ້ວນີ້ນະ ແຂງ
ຍັງຢູ່ຫວາ? ມາເບິ່ງໝາກມີ້
ໂຕນີ້ຕາຕີແລ້ວ ແຕ່ວ່າຍັງຢູ່ ແຂງໄປຕິດ. ມັນຈະປັບໄປບຸ້ມ.
ໝາກມີ້ໜັງຕິອັນນີ້? ແກງບໍ່ແຊບ ໝາກມີ້ໜັງ ໝາກມີ້ຝ້າຍນີ້ແຊບ. ໄປເອົາຜັກມາໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາໜໍ່ໃສ່ ໄດ້ສອງໜໍ່ລະ.
ໄດ້ສອງໜໍ່.
ນີ້ເຫັນອີກລະໜໍ່ໜຶ່ງ.
ໜໍ່.
ນີ້ໜໍ່ຫັ້ນເດ້.
ຕົວນີ້ລະ.
ເອີ.
ໂອ້ ຕາຍ <laughs> ເນັ້ນເນາະ.
ນີ້ ຂ້າງລ່າງອີແມ່ແມ່.
ເອີ ພໍຊິໄດ້ກິນຢູ່. ຄືຊິແມ່ນຄົນມາແລ້ວປາກາຍໄດ້ນີ້ ກາຍຊຸມນີ້ໄດ້ນີ້.
ນີ້ ພໍໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ແມ່ມັກໜໍ່.
ພໍໄດ້ກິນຢູ່ທຸກຄົນນີ້. ບັນຍາກາດຢູ່ແຄມທາງຍ່າງເລີຍເດ້ນີ້. ມາກັບແມ່ສອງຄົນ. ເມື່ອກີ້ເຮົາໄປສວນແລ້ວເຮົາຂີ່ລົດຈັກມາພີ້ເລີຍເນາະແມ່ເນາະ. ມາຊອກເບິ່ງໜໍ່
ກໍໄດ້ຢູ່.
ເກັບຫຼາຍໆອັນລວມກັນຊຸບຈັ່ງແຊບ.
ຊຸບເຊີອັນຜັກເດີນີ້.
ເຕົາຫຸ່ນໄຟ.
ງາມ. ເອົ້າ
ຝົນຊິຕົກລະ.
ມີທາງໄປສວນທາງຢູ່ຫວາ?
ຈັ່ງຫວະ. ໂອ້ ໄປເກັບຜັກມາ ແລ່ນໜີຝົນເກືອບຕາຍກັບແມ່ຈັນ. <laughs> ຝົນອີກແລ້ວ ແບບນີ້ເນາະ ປູກໝາກນາວຄັກເນາະແມ່ເນາະ. ບັນຍາກາດຄັກຂະໜາດຢູ່ Oulongxan ພຸ້ນນະ ຝົນກຳລັງຕົກແຮງພຸ້ນ. ໂອ້ ແມ່ຈັນເອົານ້ຳອອກຈາກເຮືອນ ວິດນ້ຳຟິດໆ. ໄອ້ຕ້ອຍນອນຫວາ? ໂຕ່ຍໂย่ຍໄປຂຸດນັ້ນເມື່ອຍ ຂຸດຜູ້ດຽວຈົນແລ້ວເລີຍ ບັກຫຼາຍແຖວ. ໂອ້ ບັນຍາກາດເຢັນຄັກຂະໜາດ. ພໍ່ຈ້ອຍກຳລັງວ່າຊິກຣີດຢາງ ເຫັນລາວວ່ານະ ຝົນມາບໍ່ໄດ້ກຣີດແລ້ວເນາະ. ເຫັນບໍ່? ຝົນມາປຽກໝົດພຸ້ນ ຂົວພັນລ້ານ. <laughs> ປຽກເອົາແທ້ເອົາວ່າ ປຽກ ນ້ອງອູ້ກໍປຽກ. ເມື່ອກີ້ນັ່ງກິນເຂົ້າກັບທັນວາຢູ່ພຸ້ນ. ອັນນີ້ໜໍ່ແມ່ຈັນໄປເອົາມາອີກ. <laughs> ເຮັດຊຸບໃໝ່ແລ້ວເນາະ ເນາະ.
ມາຕົ້ມແລ້ວ ແລ້ວຊຸບລ້າງຊຸບ.
ຕົ້ມແລ້ວກໍຊຸບ. ນີ້ ຜັກກູດງ່ອງໄດ້ສ່ຳນີ້ ໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ.
ເກັບຜັກອັນນັ້ນນີ້ປົນເຊີ.
ນີ້ ອັນນີ້ແດ່. ໂອ້ຍ ໄດ້ສ່ຳນີ້ ຜັກກູດງ່ອງໄດ້ສ່ຳນີ້ນີ້ທຸກຄົນ ໜ້ອຍດຽວຂະໜາດ. ອັນນີ້ກໍເປັນໜໍ່.
ຝົນຕົກເດີ ຄັນຝົນບໍ່ຕົກກໍຊິໄດ້ເອົານັ້ນ.
ແມ່ນ ມັນຝົນຕົກແລ້ວພາກັນຟ້າວມາ ເພາະວ່າ
ມັນມືດ
ຢູ່ສວນມັນຟ້າລົມແຮງແລ້ວ ມັນບໍ່ໜ້າຢູ່ອະທຸກຄົນ <laughs> ກໍເລີຍກັບແມ່ພາກັນມາຊະ.
ຟ້າຝົນມັນຮ້ອງແດ່ເນາະ. ໂອ້ ມັນຝົນເຊົາແລ້ວຜູ້ໃດກໍໄປ. ລີພັກຢູ່ອັນ
ນີ້ ຝົນເຊົາແລ້ວ ບັນຍາກາດບັກດີ ບັກເຢັນໆ. ເມື່ອກີ້ໂຕ່ຍໂຍ່ຍຈັບກ້ອງໄປຖ່າຍຄລິບທາງດຽວລະຮູ້. <laughs> ຝົນຕົກແລ້ວອາກາດດີໆ ເບິ່ງແມ. ເຮົາວ່າມື້ຄືນນີ້ຝົນບໍ່ສ່ຳນີ້ຊ້ຳ.
ຫຼາຍໜ້ອຍດຽວ.
ບັນຍາກາດ ໄປນ້ອງອູຊິປອກໜໍ່ຊ່ວຍແມ່ກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍໄປໜຶ້ງເຂົ້າ.
ອີຫຼ້າດັງທາງນັ້ນກ່ອນ ດັງໄຟກ່ອນ.
ດັງໄຟກ່ອນຫວາ?
ດັງໄຟຍັງຄ່ອຍມາຊ່ວຍແມ່.
ຜັກກູດງ່ອງກໍກຳລັງອອກວ່າແທ້ວ່າ ແຕ່ວ່າອັນຝົນຍັງບໍ່ຕົກໃສ່ຫຼາຍ ດຽວຈັກໜ້ອຍເດີ ຄັນວ່າອັນ 4-5 ມື້ຝົນຕົກ 4-5 ມື້ຝົນຕົກນີ້ ດຽວກໍໄດ້ຫຼາຍແລ້ວແມ່ເນາະ. ຮະ? ເອີຍ ດຽວລູກ ເອີ ໄປທຳໄມ? ຕອນແລງຊິໄປການໂຕນນະ.
ໄປຊ່ວຍກັນຫ້ອງ ກໍຊິໃຫ້ຂ້າມ.
ລູກຫົວປາດາວນະ. ຝົນຕົກມາຊິລະມີແຮງແຮ ແດດອອກແລ້ວແໝ.
ເອົາ
ແດດອອກລະ.
ອອກໜໍ່ແລ້ວ ສາບນ້ຳສາບຫົວ.
ເຮົາສະຫົວຕອນມື້ວ່າງອັນນັ້ນ ເຮັດວຽກແລ້ວ ແລ້ວກໍໄປສົ່ງເຄື່ອງມາ. ເອີ ຂັບລົດໄປສົ່ງເອງ. ເອີ.
ສົ່ງຢູ່ອັນ
ອາລຸຊິ. ມື້ນີ້ມີອໍເດີຢູ່ວຽງຈັນອີກ 120 ຕຸກ. ມື້ນີ້ມີອໍເດີມາອີກ 120 ຕຸກທຸກຄົນ ນ້ຳແຈ່ວນະ. ນ້ອງອູເອົາໄປຝາກຮ້ານອັນໝູ່ເອື້ອຍນີ ໝູ່ເອື້ອຍຊັນນີ້ຫັ້ນນະ ໝູ່ເອື້ອຍຊັນນີ້ ອັນເອື້ອຍຂອງໂຕ້ຍຫັ້ນນະ ໄປເອົາໄປຝາກເພິ່ນ. ພໍດີມັນໝົດລະ ເພິ່ນລະສັ່ງອີກ.
ຫຼັງບ້ານ.
ກິນເຫຼົ້າເລີຍ.
ເຫຼົ້າອະ.
ຕຸກເທົ່າໃດນີ້? ຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່?
ຕົວໃຫຍ່.
ໃຫຍ່ 12. ລູກກໍໄປເຮັດຢູ່ຊິເດີມື້ຄືນນີ້.
ຫື?
ໂຕໄດ້ຫັ້ນນະ ໄປເຮັດຢູ່ຊິເດີ.
ເອີ ໄປນ້ຳຕານ ເບິດລະບັດນີ້ບໍ່ເຫຼືອ. ເບິດລະຄັບ.
ซุปหน่อ แม่ เสียดายอะ บ่มีใบหอมเฮือนเนาะ
โอ้ เป็นแก้ว
ใบหอมเฮือนเสื้อเดี๋ยวบอก แม่ว่าสิเป็นอยู่อะ
<laughs>
สั่งสั่ง เห็นหน้าเด้อ จับแต่กล้องกับพายห้องอะนะ
สั่งอีหยัง ดีตัว
ก็ดี แต่ก็เป็นตาสั่งบ้านบ้านนึงซื่อ
จะสั่งอีหยัง อิจฉาข้อย อิจฉาใช่ไหม ใกล้ๆ วะนี่
บ่ได้อิจฉา ใกล้เด้อ มาขายน้ำ เจ้าบ่ย้านนะ ฝนตกนี่เจ้าโดนแบบนี้
บ่
เอาไว้กระแจน่ะ
ห่วยครับ
โยนมาเสียเดียว
เส้นมันนึงก็ให้ มันนึงก็หัว
เอา ทางล่างแฮงเสียเส้น แฮงบ่ได้ บ่ต้องถามธันวาหลายเด้อ มื้อเด้อสิไปจีนน่ะนะ
ไม่ได้ บ่ต้องถามเลย ไปยามใดก็ยามนั้นล่ะ
ไม่ได้ บ่ต้องถาม ไปยามใดก็ยามนั้นล่ะ มื้อเด้อบ่เห็นอยู่เฮือนแล้วแม่นมื้อไปเด้อ อ้าว จัก
เว้าหยังเมื่อกี้ ไฟดัง
เอา คือบ่นึ่งข้าวซะเลย ไปนึ่งไปต้วยไป นึ่งก่อนแล้วจังไป ไปนึ่งมานึ่งไป
ไปโลดลูก ไปโลด ลูกบ่ฮู้นึ่งดอกขนาด ข้าวอันให้อันนั้นซ้ำ
เออ ย่าไปซะนะ
หาฝนมันเซาหน่อยนึงก่อน เดี๋ยวเขาจะเอาโกโปรวะ โกโปรจะใส่อุ
อยู่เสือหูอยู่ถุงว่ะ
แบตมันบ่มีเลย
ใส่กล้องอันนี้แหละ งามสุดแล้ว ถ่ายบรรยากาศฝนตกแล้วใส่กล้องไอโฟนนี่งามสุดแล้ว จักหน่อย อู้ ต่อแฮงนี่นะ อยากชวนเจ้าปูนไปขุดหน่อไผ่อะนะ เอาเอ็มเปลี่ยนออนยอนลงไปไหม
โอ้ย ฟ้าวแข่งฝนโพด เดี๋ยวก็สิได้ เดี๋ยวก็บ่ได้แข่งมานะ
แม่ก็บ่ได้จะแข่ง ฝนห่ำ
บอกเขาเจ้าหั่นนะ
ออกสวนมาแล้วฝนแฮงข้าวแฮงข้าว
มาเลยซะหน่อยแม่เนาะ
โอ้ คันค้างอยู่นั่นก็ยังโดนซ้ำมันจึงได้มา
เนาะ แน่มาเฮือนที่ดีละ ຄັກຂະໜາດໄດ້ປອກໜໍ່ອັນນີ້.
ໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ແກງ
ກໍໄປເກັບຜັກຕົວໄດ້ເນາະ.
ເນາະ ຜັກບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ໜໍ່ນີ້ຫຼັງບ້ານ.
ໂອ້ ບັນຍາກາດກຳລັງດີເວີຍ.
ແມ່ນ.
ບັນຍາກາດກຳລັງດີ ຄວັນໜຶ້ງເຂົ້າກຳລັງຂຶ້ນ. ເອີ ຄັກໆໆໆ ເບິ່ງເດີທຸກຄົນ ເບິ່ງແດ່ໜຶ່ງເດີ. ໄປແລ້ວເດີ.
ໄປແລ້ວຫວາ?
ເກັບໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ ຊິໄດ້ກໍເກັບ.
ຕົ້ມຜູ້ດຽວກໍຈືດຕິໜໍ່ນີ້ເນາະ. ແຊບ ເຂົ້າກັນເດີ ສະຫຼາຍໄຟ. ໂອ້ຍ. ຕົວຊິໄດ້. ເລີ່ມໄດ້ຍິນສຽງກົບສຽງຂຽດແລ້ວນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຈ້ອຍ. ມື້ແລງໂຕນວ່າຊິໄປອັນ ການຂຽດຢູ່ເດ. ຊຸບຜັກ. ແດດພໍດີອອກກຳລັງງາມ. ຄ່ອຍໆເກັບໄປ.
ເປືອກບັກຫຼາຍ <laughs> ເບິ່ງໜໍ່ ໄດ້ສ່ຳນີ້ເດີ ໜໍ່ເດີ ແມ່ເອົາຄຸອັນນັ້ນມາ ຊຸບແຕ່ໜໍ່ນີ້ກໍພໍແຮງອະເນາະ. ຊຸບແລ້ວກໍເອົາຜັກເສີນຳ ສ່ວນຊິໄດ້ກິນ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍ. ນີ້ຝົນຕົກເຊົາແລ້ວກໍຄືບໍ່ມີອັນໃດເກີດຂຶ້ນນີ້ເນາະ. ຟ້າຫຼັງຝົນຍ່ອມສົດໃສສະເໝີ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ ປາຍພູນຄືຊິໜໍ່ຫຼາຍ.
ຂຶ້ນມາຢູ່ຕັ້ງມີຕ້ອງອອກ.
ຢາກໄປເວີຍ ເຮົາໄປໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ລູກຊິປີນຊິຂຶ້ນໄປເດີ ຂຶ້ນມາແລ້ວເຮົາຂຶ້ນບໍ່ໄດ້.
ຄືຊິຄັກເນາະ.
ຄັກບໍ່ຄັກກໍປີນພູມາແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ມີລູກນີ້ລິບລະ ອູ້ບໍ່ເຫຼືອດອກຫັ້ນນະ. ໂຕໂຍ້ຍວ່າ ເຂົ້າໃຈລະ ຄຳວ່າມີລູກອະ ຊີວິດປ່ຽນ ມັນປ່ຽນນະເດ້. ແຕ່ກີ້ເຂົາວ່າ ອັນ ຟ້າວໄປເດີ ໄປຊິເດີ ຟ້າວໄປຕອນບໍ່ທັນມີລູກຫັ້ນ ເຈົ້າມີລູກມາລະຍາກ. ແຕ່ກີ້ ໂອ້ຍ ຊິຍາກ ອັນນີ້ມີລູກກໍມີລູກກໍຢາກໄປກໍໄປ ເພິ່ນວ່າເດ້. ວ່າດຽວນີ້ຂ້ອຍເລີ່ມເຂົ້າໃຈລະ. ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າຄົນອື່ນຫ້າມ ເມຍຫ້າມບໍ່ໃຫ້ເຮົາໄປ ແຕ່ວ່າບາງສິ່ງບາງຢ່າງກະ ມັນບໍ່ຈຳເປັນໄປ ຫຼືວ່າບໍ່ທັນໄປບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ຄິດໜ້າພະວົງຫວັງ ຄິດຫຼັງພະວົງໜ້າເດຊີ້ນະ. ເລີ່ມເຂົ້າໃຈແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ເຄື່ອງຮ້ານແມ່ຈັນນີ້ກໍພໍໄດ້ຂາຍຢູ່ແຕ່ລະມື້.
ບໍ່ມີເວລາເປີດ ວຽກຫຼາຍໂພດ ວຽກແມ່ຫຼາຍເດ້ຄູ່ມື້ນີ້.
ພໍດີຕ້ວຍຂຸດຂຸມໝາກນາວແລ້ວ.
ຄັນຊິເຮັດອັນເດີພັດໄດ້ຕັ້ງໃຈ.
ຄົນມາຊື້ໄກ່ບໍ່?
ວ່າສວນເຂົາ.
ເຮັດຜູ້ໃດຂີ່ລົດໄກທາງແບບຊ້າແດ່ບໍ່ຊ້າແດ່ນີ້ ມາຊື້ໄກ່ບໍ່ ມາຊື້ໄກ່ບໍ່?
ທາງຢູ່ບ້ານ ທາງເຫັນໄປ.
ຊ່ວງໜຶ່ງຫັ້ນໄດ້ຂາຍທຸກມື້ ທຸກມື້ ທຸກມື້ ເຂົາເຮັດຄວັນ.
ຝົນນີ້ແຮງກວ່າເມື່ອຄືນນີ້ ເມື່ອຄືນນີ້ມາລອກເອົາແອບ ມາລອກເອົາແອບ ມື້ນີ້ຝົນແຮງຢູ່. ໃກ້ຊິແລ້ວລະ. ເບິ່ງບັນຍາກາດຫຼັງບ້ານນ້ອງອູເດີ ຝົນຕົກເຊົ້ານີ້ຈັກໜ້ອຍເດີ ຄັນວ່າຟ້າມືດມານີ້ ມັນຊິເປັນແບບອັນມີອັນອາຍໝອກນີ້ ເຫັນບໍ່? ຄືມີອາຍໝອກນະທຸກຄົນ ນີ້ ເຕັມເລີຍ ມີອາຍໝອກມາເຕັມແບບນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ເປັນບັນຍາກາດບ້ານນ້ອງອູຫຼັງຝົນຕົກເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍຊິເປັນປະມານນີ້ເນາະ <laughs> ຟ້າຫຼັງຝົນ. ໄປເກັບຜັກມາກໍໄດ້ສ່ຳຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ໄປເກັບຜັກແດ່ ແລ້ວກໍໄປຫັກເອົາໜໍ່ມາແດ່ ໄດ້ປະມານນັ້ນເນາະ. ແລ້ວເຈີກັນຄລິບວິດີໂອໜ້າເດີ ສຳລັບຄລິບວິດີໂອນີ້ລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ ພ້ອມກັບບັນຍາກາດບ້ານນ້ອງອູເນາະ ພ້ອມກັບພືດຜັກສວນຄົວຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ ທຳມະຊາດແບບນີ້ທຸກຄົນ ບ້ານນ້ອງອູນະ. ນີ້ ໝອກມັນກຳລັງເລີ່ມມາລະພຸ້ນນະ ໝອກມັນກຳລັງເລີ່ມມາແບບທະຍອຍ ທະຍອຍ ຍອຍ ຍອຍມາຊີ້ນະ. ດຽວມັນກໍຊິມາຮອດພີ້ແຫຼະ ເບິ່ງຫາ ມັນກໍຊິມາຮອດພີ້ ຮອດພີ້ ຮອດພີ້ ໄປ <laughs> ເປັນຊີ້. ອູ້ ມີສາຍລຸງແມ່ ນີ້ ບ້ານນ້ອງອູບໍ່ເອີ້ນສາຍລຸງເດ້ ເອີ້ນງູຕາຟາງ <laughs> ແຕ່ງູຕາຟາງລົງມາກິນນ້ຳວ່າຊີ້ເດ້ ບ້ານນ້ອງອູອັນນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ບັນຍາກາດບ້ານນ້ອງອູເດີ.